ไป ตรงนี้มันมีไก่ ไก่อบโอ่ง ฟืบ อืม
โอ้เล่นได้ด้วย โหรับคนละครึ่งด้วย
อืม
ที่ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะถนนอะไร ชายทะเลบางขุนเทียนอ่ะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ถนนชายทะเลบางขุนเทียนนะคะสมุทรสาคร
อืม อืม
แต่พามาชมบรรยากาศสองข้างทาง ที่มาเป็นครั้งแรกยังบอกไม่ได้ดูเอา
ไป
นี่นี่เอาจาก
อ่ามีขนมจากด้วย
กำลังพักเลย อันนี้กลางกุเรานะ
อืม
ชานมไหมต่อ
ทานนมไหม
อ้วนนะอ้วน เอาป่ะ
แต่เดี๋ยวกูเลี้ยงไปเลยเดี๋ยวกูเพิ่มจ่ายให้มึงแล้วกันนะ เป็นห้าสิบห้า
เลี้ยงเอง กินอะไรได้
เออร้านนี้บ้านบ้านดี อุ้ยไม่ธรรมดาเนี่ย
กาแฟสดนะคะ
อืม
ชื่อร้านทองคอฟฟี่ ทองคอฟฟี่ต้องทองคอฟฟี่ตรงนั้น ทองนะไม่ใช่โต้งนะ ทองทองทองเลย
ทอง
ทอง
<laughs> โอ้โห เมนูน่ารักมากเลยอะ
เอาป่ะ กินกาแฟป่ะไปกินอะไร
ไป
ไปเดินออกก็ได้
เอาเป็นเอาเป็นนี้ก็ได้เป็นเป็น
อู้กี่โมงเอง
ชามะนงมะนาวก็ได้
ชาเขียว
เอาไหมล่ะ
ถ้าชงได้เครื่องน่าจะเป็นชาเขียว
เออกินไหมล่ะ
ชาเขียวกับกาแฟ
อืม
แต่ขี้เกียจหิ้วไง แต่เข้ามา
เราเราเดินเล่นก่อนแล้วเดี๋ยวแล้วแล้วก็เดี๋ยวก็ค่อยมาแวะ
ไปหิ้วแล้วดูเขายอมก่อน
ฝั่งนู้นมีข้าวแกงปักใต้ด้วยนู่น สาขาสาม อุ้ยทุเรียนทอด <laughs> ครับผมขอบคุณครับ
คืออะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ
<laughs> เขาขายอะไรไม่รู้อันนี้คืออะไรหอยทอด
เหมือนกล้วยชุบเอ่อช็อกโกแลตป่ะ
เออน่าจะใช่ เออ
มีกระทะเลย ไปซูมใกล้ๆหน่อย ชื่ออะไรหอยทอดในอ้วน หน้าตาไม่มีอารมณ์เลยอ่ะ
อ้าวอันนี้คืออะไร
นี่เกาลัดไง
เกาลัด ป่ะ
ส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็นของทะเล
อืม เลี้ยวขวาไปเป็นอะไร ตรงนี้เรียกสามแยกอะไรก็ไม่รู้นะ
บริการให้เช่า
อ่ามีจักรยานให้เช่าด้วยกันละสามสิบบาท ขี่กลับบ้านไปเลย
เนี่ยเดี๋ยวจะพาต่อมากินปูตัวเนี้ย
ไม่ได้ บิดไม่ได้
เนี่ย
<laughs>
เห็นปูตัวนี้ไหม
ตัวใหญ่ไม่เร่งเลย ตรงนี้เป็นที่ทำการชุมชนคลอง พิทยาลงกรณ์ เอามีป้ายด้วยนะครับต้องถ่ายรูปกับป้ายแล้วหน่อยดิ
อะไรอะทะเล
ป้ายทะเลกรุงเทพของเรา
สวนสยาม
ปุ๊บ โอเค
เดี๋ยวอย่าโดนเด็ก อ่ะเดี๋ยวเปิดตรงนู้น
ปึ๊บ
ท่านกำลังรับชม
อ่า
กินทุกที่
ขี้ทุกปั๊ม
ที่ตกปลา ที่ตกปลา
ที่ สะพานรักทะเล บางขุนเทียน
อ่า
เป็นอีกหนึ่ง
อันซีนเหรอเขาเรียก
จุดที่ เขามากันที่ถนนชายทะเลบางขุนเทียนนะเขาจะต้องมาที่นี่
อืม
มันจะเหมือนเป็นสะพานที่
เป็นจุดเช็คอินเนาะ
คือก็สะพานอะสะพานข้ามคลองแต่มันสีสวยอะ
มีเช็คอินแล้วมีเช็คเอาท์ไหมอ่ะ
<laughs> มีสิ
ที่ขี้ด้วยนะ
ไหนอ่าที่กี้
ขวามือ
ขวามือนะครับ
เขามีจักรยานให้เช่านะคะถ้าเกิดใครเป็นสาย biker ก็
มาได้
มาจัดได้
อ่า ชั่วโมงละสามสิบบาทไอ้ก็เขียนว่าคันละสามสิบสามสิบบาทนะแต่ไม่รู้ว่าสามสิบบาทนี่ขี่ได้กี่ชั่วโมง
เช่า
เขาคงไม่ขี่ทั้งวันหรอกมั้ง
อืม
อ่ะ
สวยงามเลย
ใครมีแรงก็เดินไป
ไม่มี เหมือนสะพานเขียวเลย
เออ
ไม่มีอะไรเลยสะพาน
เออ
โอเค เนี่ย
บรรยากาศก็ประมาณนี้
สองฝั่งเลือกเอาว่าจะซ้ายหรือจะขวา
บรรยากาศประมาณนี้นะครับ
อันนี้จะมืดหน่อยอันนั้นก็จะสว่างหน่อย
อ่า มันก็จะสว่างหน่อย
จะโบกจะโบกถามน้องซะหน่อยว่ามันไกลแค่ไหน
ใหญ่แค่นี้
เรือหางยาวที่ผ่านบ้านยายเวียงตะเกียก็คงมาทางนี้แหละ
อืม ใช่เหรอบ้านไอเวียงเราอยู่อยู่ประมาณนู้นไกลๆโค้งๆนู้นน่ะอืม
แดดออกแล้ว
โอ้
เป่า
<laughs>